สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะกับรายการ One News at Korat โฟร์ รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน ครั้งที่ หก ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยมีดิฉันนางสาวนวรัตน์รัตนศรีวรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภายในรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับรู้กฎหมายคลายทุกข์ค่ะ โดยคุณสมส่วนสาสินนิติกรชำนาญการพิเศษ ช่วงของท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งข้อราชการ ท่านผู้ชมจะได้พบกับท่านธินกรชาทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ค่ะ ตามด้วยช่วงของรอบรั้วข่าวโรงเรียนและรอบรั้วข่าวเขตท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูพวงจินดาแดนพิมาย คุณครูโรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคารค่ะ และช่วงสุดท้ายของรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครู โดยท่านดำเนินเพียรค้า สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราในรายการ One News at Korat โฟร์ รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ